สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Podcast HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังที่ได้เรียนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเนี่ย ผมว่าน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับ Parkinson's Law มาบ้างนะฮะ คำว่า Parkinson's Law นี่อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นโรคพาร์กินสันนะครับ คนละตัวกัน Parkinson's Law เนี่ยเป็น ชื่อนะฮะของนักคิดนักวิจัยคนหนึ่ง ซึ่งเขาคิดกฎอันหนึ่งที่เรียกว่ากฎของพาร์กินสันเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อคนที่ชื่อ Professor Cyril Northcote Parkinson เนี่ยนะครับ คนนี้เขาได้ทำการทดลองทำการวิจัยกฎกฎอันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งท่านสังเกตนะครับ จากคนที่ทำงานเนี่ยว่า เอ่อกฎเนี้ยเขาเขียนสรุปง่ายๆนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Work expands so as to fill the time available for its completion แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ งานที่เราทำเนี่ยมันจะขยายเวลาออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้ๆกำหนดจะเสร็จเนี่ยแล้วมันก็จะเสร็จ คือเราจะไม่ได้ทำงานตามแผนทุกอย่าง นะว่าเราจะวันนี้ต้องทำอะไรหนึ่งพรุ่งนี้ต้องทำอะไรสองนะมะรืนต้องทำอะไรเป็นสามแต่หนึ่ง สอง สามเรารวบเดียวตอนวันที่สามนั่นแหละทำทีเดียวเลย นะนี่นี่คือคำอธิบายของ Parkinson Law นะครับก็หลายๆครั้งไม่แน่ใจว่าท่านเองสังเกตตัวเองไหมครับว่าเราเองเนี่ยเป็นไปตามกฎของพาร์กินสันหรือเปล่า ตัวผมเองก็วิธีการทำงานต่างๆนานาส่วนหนึ่งจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับกันว่ากฎนี้บางทีมันก็ยังเข้ามาอยู่ในชีวิตเราอยู่เหมือนกันนะครับว่าถึงเวลาที่เรา plan จะทำอะไรบางอย่างในวันนี้ เราก็บอกเออไม่เป็นไรยังมีอีกตั้งสามวัน ก็ชอบคิดอย่างเงี้ยนี่คือกฎของพาร์กินสันเลยนะฮะ Parkinson Law ก็คือยังมีตั้งสามวันเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำกันแหละพรุ่งนี้ปุ๊บเอ้ยมันเหลือตั้งสองวันงานนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จเราก็จะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพอถึงเวลาเราเริ่มลงมือทำปั๊บนั่นแหละเรียบร้อยก็จะเจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายจนบางครั้งไอ้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่พอที่จะทำงานให้สำเร็จ นี่คือกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติเลยนะครับทุกคนที่ เติบโตมาจนกระทั่งทำงานจนทุกวันนี้ผมเชื่อว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้อง เจอกับ Parkinson Law แน่ๆนะฮะ ลองมาดูเหตุการณ์อันหนึ่งนะครับที่ได้พบเจอในบริษัทเนี่ยว่า เราให้ทีมงาน นะครับจัดทำข้อเสนอการทำงานเนี่ยเพื่อให้ส่งให้ลูกค้าพิจารณา นะครับโดยที่ในช่วงแรกเนี่ยลูกค้ากำหนดว่าจะต้องส่งภายในวันพฤหัสบดีนี้นะพนักงานรู้ล่วงหน้าประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับเราก็คุยกันเรียบร้อยว่าเอออาทิตย์หน้าวันพฤหัสหน้าเนี่ยต้องส่งข้อเสนอนี้ให้ลูกค้านะก่อนส่งให้ลูกค้าต้องส่งให้ผมก่อนนะจะได้ช่วยกันดูว่ามันโอเคไหมนะครับก็มีการวางแผนพูดคุยพูดคุยกันว่าจะทำงานยังไงแบบไหน นะครับหลังจากที่เราได้มอบหมายไปแล้วทีมงานเองจริงๆแล้วในทีมของลูกน้องผมเนี่ยเขาจะต้องคุยกันเหมือนกันแต่พอถึงเวลาเริ่มงานผมสังเกตว่าเขาก็ไม่คุยนะ วันถัดมาที่เป็นวันจันทร์ก็ไม่คุยวันอังคารก็ยังเงียบ วันพุธเนี่ยนะฮะถึงจะเริ่มวันพุธเช้าเนี่ยมานั่งคุยแล้วว่าไอ้ข้อเสนอที่ต้องส่งลูกค้าวันพฤหัสจะต้องทำอะไรบ้างจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็พอคุยเสร็จปั๊บก็ทิ้งไว้ก่อนเพราะคิดว่าเออเดี๋ยวพุธเย็นก็คงมาทำทันนะพอทิ้งไว้ปุ๊บวันพฤหัสเช้าโอมาปั่นกันหน้าตั้งเลยนะปั่นเสร็จต้องมานั่งเย็บเล่มมานั่งอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วก็รีบ จ้าง Messenger วิ่งไปส่งให้กับลูกค้าเพื่อให้ทันวันพฤหัส ก่อนสี่โมงเย็นตามที่ลูกค้ากำหนดไว้ นี่คือกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนมากของ Parkinson Law เลยนะครับ ว่างานเนี่ยมักจะถูกยืดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งใกล้ๆเส้นตายนะฮะใกล้ๆ deadline แล้วเนี่ยเราถึงจะเริ่มมาเร่งงานกัน นะครับพอถึงเวลาแบบเนี้ย ผลงานที่ออกมาถ้าลองนึกดูสิฮะผลงานที่ออกมามันจะเป็นผลงานที่ ดีสักแค่ไหน บางครั้งใกล้ส่งแล้วเราก็เอาไอ้ตัวเส้นตายเนี่ยเป็นตัวเส้นหรือขีดเส้นเลยนะครับงานออกมาอาจจะไม่ดีไม่ได้แก้ไม่ได้ตรวจเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่ทันแล้วค่อยไปแก้ทีหลังอย่างเงี้ย ถึงเวลาเราก็ส่งมอบงานซึ่งมีปัญหาให้กับลูกค้า นะครับมีอีกงานหนึ่ง ก็คล้ายๆกันนะฮะต้องส่งงานลูกค้าก็บอกว่าต้องส่งงานภายในวันศุกร์หน้านะ ทีมงานก็วางแผนเรียบร้อยว่าเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างสุดท้ายเราก็เร่งเร่งเร่งมาเร่งตอนไหนรู้ไหมเร่งวันพฤหัสเย็น นะครับมาเร่งทำวันพฤหัสเย็น พอพฤหัสเย็นปุ๊บวันศุกร์เช้าเราก็เตรียมส่ง แต่ก็ยังเร่งอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งมาทำคืนวันพฤหัสเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เสร็จทันเย็นๆแน่นอน บังเอิญฮะ ลูกค้าเจ้านั้นโทรมาที่บริษัทแล้วก็บอกว่างานเนี้ยพอดีวันนี้ติดประชุมยาวเลยเพราะฉะนั้นผมเลื่อนให้ไปส่งวันจันทร์ดีกว่า ทีมงานรู้สึกไงครับโอ้โล่งเลยทีมงานรู้สึกโล่งปุ๊บเป็นไงฮะแทนที่จะทำต่อหยุดครับ เดินลันลาต่อครับตอนนี้เดินเข้าแคนทีนบ้างไปซื้อของกินบ้างลงไปทำนู่นทำนี่บ้างงานที่เมื่อกี้เร่งๆอยู่หยุดเลย นะฮะก็ถามว่าเอาทำไมหยุดลูกน้องก็ตอบว่าโอ้ยมีตั้งสองวันพี่เสาร์อาทิตย์ยังมีตั้งสองวันเดี๋ยวเราเข้ามาทำงานกันในวันเสาร์ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยเข้ามาทำต่อ ผมก็สังเกตว่าเราวันเสาร์จะมาไหมวันเสาร์ไม่มาครับ มาลุยกันวันอาทิตย์ตอนบ่าย เห็นไหมฮะนี่คือตัวอย่างของเรียกว่า Parkinson Law ท่านผู้ฟังเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองบ้างไหมฮะ คำถามว่าทำไมไม่แก้นะครับผมว่านี่จริงๆมันเป็นอุปนิสัยลึกๆของคนเราโดยปกตินะฮะมันก็จะเวลาสบายๆก็คือใครที่เคยได้ยินคำว่า comfort zone เนี่ยเราก็จะชอบอยู่แบบเนี้ย ช่วงเวลาสบายๆเดี๋ยวเราค่อยทำก็ได้อย่างเงี้ยฮะเราก็จะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเลย นะครับวิธีการแก้ง่ายๆของเรื่องพวกนี้ก็อย่างที่เคยคุยไปเมื่อพอดแคสต์ในอดีตนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผัดวันประกันพรุ่งนะครับก็คือเราคงต้อง make time อ่ะ สร้างเวลาขึ้นมาแล้วก็มีวินัยในตัวเองลุยเลยตั้งเลยว่าเราจะต้องทำงานนี้ให้เสร็จภายในสองชั่วโมงในสองชั่วโมงนี้จะต้องไม่ทำอะไรเลย นะครับลุยแต่งานนี้จนเสร็จ นะครับนี่แหละเราจะทำให้วิธีการเหล่านี้จะทำให้ลดเรื่องของ Parkinson Law ลงไปได้ จริงๆแล้วข้อเสียของ Parkinson Law ก็คือมันทำให้ผลงานที่ออกมามันไม่ได้คุณภาพก็ประมาณนั้นนะครับแทนที่เราจะทำไปวันละนิดวันละนิดวันละนิดจนกระทั่งวันสุดท้ายเสร็จพอดีการทำไปวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยมันทำให้เราได้ตรวจ ให้เราได้พิจารณาว่าตรงไหนที่ไม่ตรง ใช่ไหมฮะจุดไหนที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมพอถึงเวลาส่งงานปั๊บเราได้งานที่สมบูรณ์ตามแผนที่เรากำหนดไม่ใช่มาเร่งเอาตอนใกล้ๆจะส่ง นี่คือเรียกว่า Parkinson Law นะครับ ก็หวังว่าพอดแคสต์อันนี้น่าจะพอทำให้ท่านเห็นภาพของกฎเกณฑ์อันนี้แล้วก็หาวิธีป้องกัน นะครับเพื่อไม่ให้เกิด Parkinson Law ในการทำงานของเราเองนะครับวันนี้ฝากประเด็นไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ